สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสำหรับวิธีการขยายพันธุ์ต้นนี้นะคะอโกนิมาค่ะไม้ใบสวยนะคะและตัวช่วยที่เราจะเอามาบอกกันวันนี้ก็ นี่ค่ะหาง่ายๆนะคะกับถุงพลาสติกแบบนี้นะคะเป็นอีกตัวช่วยสำหรับการขยายอโกนิมานะคะง่ายมากๆเลยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าดาวจะเอาถุงพลาสติกเนี่ยมาทำอะไรกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะตัดกิ่งอโกนิมาก่อนนะคะเลือกกิ่งเราก็จะเอากิ่งนี้แล้วกันต้นนี้นะคะเพราะว่าอยู่ใต้ต้นนี้ต้นนี้มันใหญ่และทีนี้ต้นนี้มันเล็กนะคะก็เลยจะเอาต้นนี้เพื่อที่ว่าจะได้แยกเอามาปลูกนะคะสำหรับการตัดกิ่งนะคะเราเคยบอกไปแล้วว่าให้ตัดเฉียงประมาณสี่สิบห้าองศาค่ะ เดี๋ยวตัดเดี๋ยวเขาก็แตกอีกนะคะนี่ตัดประมาณแบบนี้นะคะสี่สิบห้าองศาแบบนี้ ต้นนี้นะคะอันนี้น่าจะเป็นอัญมณีแดงนะ เขาสวยนะแต่ว่าเจอต้นนี้เขาชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละ ต้นนี้เขาบัง อยู่ข้างล่างก็เลยตัดเอามาชำใหม่นะคะ นี่ค่ะ สำหรับการชำนะคะเราก็จะใช้แก้วแบบนี้นะคะ แก้วหรือว่าอาจจะเป็น กระถางเล็กๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่วันนี้จะใช้แก้วค่ะเพราะว่าหาง่ายสะดวกดีด้วยนะคะเราก็ ตัดแก้ว ทำรูด้วยนะคะตัดแก้วเป็นรูแบบนี้ และสำหรับวัสดุชำนะคะเราใช้เป็น ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะขุยมะพร้าว กาบมะพร้าวแช่น้ำค่ะ ตัวนี้นะคะนี่ แต่เราจะใช้ขุยมะพร้าวมากกว่าก็คือใช้ประมาณขุยมะพร้าว สองส่วนกาบมะพร้าวสักหนึ่งส่วนก็พอนะคะแบบนี้แช่อย่าลืมแช่น้ำด้วยนะคะสำหรับการแช่น้ำแช่แบบไหนท่านผู้ชมไปดูในคลิปเก่าๆของดาวได้นะคะที่เราเพิ่งทำคลิปไปว่าสำหรับกาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวก่อนที่เราจะเอามาใช้เนี่ยเราต้องมีการแช่น้ำไว้ด้วยนะคะอย่างนี้นี่ อันนี้นะคะอันนี้เราก็แช่น้ำไว้ นี่ เดี๋ยวก็จะทำการเปลี่ยนน้ำแล้วนะคะนี่อันนี้รู้สึกจะวันที่สองนะคะนี่ แต่อันนี้ก็คือใช้ได้แล้ว เวลาใส่นะคะท่านผู้ชมใส่ให้เต็มอัดให้แน่นๆนะคะ นี่พอเรียบร้อยแบบนี้ กิ่งที่เราตัดมานะคะแบบนี้ค่ะ อัญมณีนะ ก็เอา ก้านใบข้างล่างออกดึงออก ให้มีก้านสักประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วทำการชำ ทำรูลงไปแบบนี้ จิ้มลงไป จิ้มลงไปประมาณนี้นะคะกดให้แน่น ถ้าไม่แน่นก็เอาใส่ลงไปอีก วิธีนี้นะคะท่านผู้ชมไม่ต้องไปหาตู้อบใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ขอบอกว่าเป็นไว รากออกไวและง่ายด้วยนะคะ แบบนี้เมื่อเรียบร้อยแบบนี้เราทำการรดน้ำก่อนค่ะ และสำหรับการรดน้ำนะคะเราใช้เนี่ยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเป็นตัวช่วยในการเร่งรากค่ะคือเราใช้น้ำอยู่ที่ประมาณตัวนี้น่าจะประมาณลิตรหนึ่งนะคะเครื่องดื่มชูกำลังครึ่งฝาก็พอค่ะ ใส่ลงไป เขย่าเขย่านะคะเขย่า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  เสร็จแล้วก็ทำการลดได้เลยค่ะ ลดเลยค่ะ ลดให้ชุ่มๆเลยนะคะ หลังจากที่เราลดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะวางทิ้งไว้ค่ะประมาณนะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะเพื่อที่ให้น้ำเนี่ยไหลออกจากแก้วแบบนี้นะคะไหลออกมาจนหมดก่อนนะคะแล้วเราค่อยทำการอบต่อค่ะ และนี่นะคะหลังจากที่เราทิ้งไว้นะคะจนน้ำเนี่ยไหลออกจากก้นกระถางแล้วนะคะแบบนี้ทีนี้เราก็จะมาทำการอบค่ะโดยใช้ ถุงพลาสติก แค่นี้เองนะคะไม่ต้องไปหาโรงอบแล้วนะ ก็เราจะเอากระถางในส่วนที่เป็นก้นกระถางเนี่ย ในส่วนที่เป็นแก้วนะคะพูดผิด ใส่ลงไป ในถุงนะคะแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดู ใส่ลงไปแบบนี้นะคะแล้วเราก็ผูกค่ะผูกแบบอบนะคะคือวิธีนี้เนี่ย เราจะอบเฉพาะส่วนที่เป็น ส่วนรากที่อยู่ส่วนข้างล่างนะคะก็คือส่วนที่อยู่ในกระถางแค่นั้นค่ะ เราจะไม่ได้อบใบเขานะนี่ แบบนี้ค่ะผูกให้อากาศเนี่ยไม่เข้าเลยนะคะแบบนี้ แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราอบโดยใช้ถุงพลาสติกอบที่รากแบบนี้แล้วนะคะเราก็มาหาที่วางกันค่ะสำหรับที่วางสำคัญมากนะคะอย่าให้ตากแดดนะ เดี๋ยวมาดูที่วางของเรากันเลยค่ะ และตรงนี้นะคะก็เป็นอโกนิมานะคะที่เราปลูกไว้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีความร่มความชื้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมีแบบอโกนิมาบังอยู่นี่เราทำไว้นะคะ นี่ เราก็คือเราจะวางไว้ในนี้อันนี้เราจะเอาออกมานะคะแล้วก็เอาตัวนี้วางแทน ไปวางแอบไว้ในนี้ค่ะ รดน้ำได้ตามปกตินะคะนี่แล้วก็ตัวไหนอีกนะที่เราทำไว้นี่ แสงเงินแสงทองค่ะนี่ อันนี้เราก็ ทำการชำไว้นะคะ ก็ประมาณนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะคะ เขาก็จะเริ่มออกรากค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้นะ อันนี้เราทำไว้ก่อน อัญมณีเหมือนกันนะคะ อันนี้เราทำไว้ก่อนแล้ว จะให้ดูนะว่ามีรากหรือยังนะคะ ก็ผูกไว้อย่างเงี้ย แบบนี้เลยนะคะ ผูกไว้ แล้วสำหรับการรดน้ำเวลาเรารดต้นอื่นๆเราก็คือเราก็รดต้นนี้ไปด้วยเลยนะคะ รดได้ค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ ก็ ใช้แก้วนะคะ ข้อดีก็คือเวลารากเขาออกมาเนี่ย เราจะเห็นชัดนะคะว่าเออรากออกมาแล้วเนาะ แต่อันนี้เรายังไม่เห็นนะว่ารากออกมาหรือยัง แต่ลักษณะต้นก็คือไม่มีการเหี่ยวนะคะ สวยงามเป็นปกติ เดี๋ยวดูข้างในนะคะ อยากสำรวจให้ดูนะคะ ต้นนี้น่าจะผ่านมาเกือบเกือบเดือนแล้วค่ะ ว้านี่จะให้ดูนะ นี่รากมาแล้วค่ะ นี่นะคะ เห็นรากปะ สีขาวๆ จะให้ดูอีก นี่ค่ะ รากเดินดีมากเลยนะคะ นี่ กำลังมาแล้วนะคะ แต่เราก็มาแกะมันก่อนนะ แต่จริงๆก็ดูออกนะคะ ว่าถ้ารากมาเนี่ยก็คือประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ เขาก็จะแบบ ถ้าเขาก็ยังเขียวสดแบบนี้นะคะ แปลว่ารากเขาเริ่มงอกมาแล้วค่ะ นี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาเก็บไว้ต่อเนาะ เพื่อที่เราจะได้ทำการชำไว้ต่อค่ะ จะได้ให้รากเยอะๆกว่านี้ถึงจะทำการปลูกต่อนะคะ อันนี้ และนี่นะคะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งกับการขยายพันธุ์นะคะ อโกนิมา ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนนะคะ ก็ใช้แบบนี้ได้เหมือนกัน อันนี้เราก็เป็น อัญมณีนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแสงแสงเงินแสงทอง หรือว่าตัวนี้เพชรน้ำหนึ่ง หรือว่าสีชมพูแบบนี้ได้หมดนะคะ ก็ลองเอาวิธีที่เราบอกเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ มีแค่ถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ ก็ช่วยเร่งรากได้แล้วค่ะ ไม่ต้องเปลืองเงินเยอะนะคะ ไปซื้อตู้อบหรือว่าไปทำตู้อบนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ